โอ้ย ฮัลโหล
อ๋อ
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวหนึ่งนะทุก
ออกคิว
เฮ้ย
ขออนุญาต
ไปฉี่ไปฉี่แป๊บนึงเดี๋ยวมา
อาจารย์ พอยังอยู่ถ้าจะเปลี่ยนชื่ออาจารย์ก็ต้องเอาอินก่อน แล้วอินปุ๊บมันเปลี่ยนชื่อได้ไอ้ตรงรูปที่เขียนไว้
เหมือนทำอาจจะพูดนะ
ของอัด
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้
เดี๋ยวปิดไมค์แป๊บปิดไมค์แป๊บ
แป๊บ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 นึง
คิวเพชั่นคิวเพชั่น
อาจารย์ก็โทรไปหาเต้เหรอ
เงียบเงียบครับเงียบเงียบครับ
เต้แม่ง
เป็นไฟเดอร์
เต้แม่งเดี๋ยวนี้แม่งตึงว่ะ
เอาไปปิดไมค์ด้วย
ก้าวร้าวว่ะเต้
ไม่ตะกี้อาจารย์ก็โทรหาเต้ใช่ไหม
ไม่โถโอ้ยทำไม
แล้วเสียงใครไม่รู้เสียงก็เหมือนเต้เลย
เงียบเงียบไอ้
ซัดนี่คือ
เสียงเราแล้ว
ใครอะ ซัดนี่ใครซัดนี่ใคร
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน เล่นอยู่
อ๋อโทษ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 
ไอ้ขึ้นวะไอ้โบ๊ทเป็นคนไอ้โบ๊ทเป็นคนเว้ยวู้ ไหนดูซิว่าเราจะไปที่ไหนได้บ้างอุ้ยนี่สินะ เฮ้ยน้อยมากเลย ทำขอบมือเขต やめてやめてください bro ช่วยด้วยบอส โอ้ โอเคอุ้ย ไม่มี
เฮ้ย
เจอศพตรงที่
เราเดินมากับใครอะ
ตรงที่ดูดาว
ใช่
อยู่อันนี้นี่ชูชัยอยู่ห้องกล้อง
มีสีน้ำเงินแล้วก็
ที่เห็นเมื่อกี้ มีไอ้โบ๊ทที่ผ่าน
ชูใจ
ที่ผ่านไป กับสีชมพู
เราด้วยเราด้วยเราเดินตามสีน้ำเงินอยู่อะ
จัน จันเกอร์ชื่อว่าอะไร
บูกายปะ
ไม่บุกไก่
จัน
ไม่ใช่จัน
สีเขียว
สีเขียว
เสียงเต้เสียงฟิวบลังจังวะกูปรับ
เราอยู่ห้องกลางแล้วเจอจานเกลือพอดี
เมื่อกี้เหมือนใครเดินผ่านอยู่สองคนนะ ข้างล่าง
เราเจอกัน
ใช่ไหม
ก่อนจะซื้อกด
อ่า
นั่นสมัยอยู่ไหนอะ
ลอง quest ข้างบนเสร็จแบบลงมาข้างล่าง
ตอนแรกๆสงสัยฟิวแต่ไม่ใช่แหละ
งานนี้
impostor อีกคนเนี่ย
เดินเดินด้วยกันอยู่นะ
impostor สองคนนะที่ฟิวตอบไป
โอเค
สองคนมีสองคน แต่ว่าคือเรามีเราสามคนแล้วเว้ยโบ๊ทมีโบ๊ทมีฟิลแล้วก็ สีชมพูอ่ะสีชมพูเข้ม
ปูเบ
ใครอ่ะ
เกม
เขาแห่งชาติหรอ
น่ะ ใครตั้งชื่อมาอสุจิ กูเครียดเลย
เราเอง
คิวกูคิววันนี้เลยชื่อไม่เป็นมงคลเลย
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยโหวตใคร
เดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โหวตใครโหวตใคร
จะคิวที่มีหลักการที่มันไม่มีผลได้ยังไงต้อง
กูไม่ได้โหลดไม่ได้โหวตเหมือนกันนะฟิว
ไม่แต่ว่า ชูใจบริสุทธิ์
คือเสียคนเลยเว้ย
ก็สคริปต์ดิไม่รู้อ่ะ
กูใช้จิตสัมผัสกูสัมผัสได้แค่นั้น
กูสัมผัสกูสัมผัสได้ว่าน่าจะ
เฮ้ย
กูสัมผัสได้
ใครเนี่ย
ใครก็ได้ใครก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้
ใครจะคิวกู
รอดไปนะ
ปิดไม้ปิดไม้
กูว่าข้าวโพด เฮ้ยอีกเชื่อลืมปิดไมค์
ลืมปิดไมค์เนี่ย ไปกูว่ามีคนตายกูมีคนตายมีคนตายแน่ๆอันเสื้อ ใครมันมานัวไฟกับกูเนี่ยไอ้ข้าวโพด ไอ้ข้าวโพดนัวไฟข้าวโพดนัวไฟ ไอ้ข้าวโพดแน่เลย ไม่รู้ละกูไปละอันเนี้ย เอาไหนวะ
วายวายวาย
กูขอถามมึงหน่อยข้าวโพดมึงจะนัวไฟกับกูทำไม
ทำไมเจอศพบ่อยจังอ่ะคนเนี้ย
มันแปลกกันนะเนี่ย
ไม่ใช่คิว
ไม่ข้าวโพดมึงฟังกู ทุกคน
พูดก่อน
ทุกคน
เมื่อกี้เดินตามโบ๊ทอยู่เมื่อกี้เดินตามโบ๊ทอยู่
เมื่อกี้นี้เว้ยมันเกิดอะ
รู้สึกวิวเหมือนกันเกลือไม่รู้
ไฟมันดับเว้ย
เดี๋ยวฟังคิวพูดก่อน
จะเดินตามโบ๊ทอยู่นะเมื่อกี้เดินตามโบ๊ทตลอดเลยโบ๊ทสงสัยเลย
คือ
quest ด้วย
ไฟดับเว้ยแต่ฟิวอยากจะถามข้าวโพดเว้ยทำไมข้าวโพดถึงมาโดนไฟกับฟิววะ
ฮะทำไม
มึงกดนัวไฟเหมือนมึงไม่ให้กูเปิดอะเหมือนมึงจะไม่ให้กูเปิด
มึงก็กดไฟอย่างมึงก็มึงไม่ให้กูกดก่อน
คือทำไมสีน้ำเงิน กด
ไม่ผมกดปุ่มครับผมกดปุ่มผมกดปุ่มครับ ผมเลยมากดปุ่ม แค่นั้นแหละแต่ผมสงสัย คุณข้าวโพด
ข้าวโพดโบยข้าวโพดโบย
โบยอะไรของมึง กูไม่ได้โบยกูพูดอะไรเลย
ไอ้ข้าวโพดไอ้ข้าวโพดไอ้ข้าวโพด
ที่ไม่เห็นมี
ไอ้ข้าวโพดเอา
ไม่เห็นเลยว่า
หลักฐานก็ไม่มี
ข้าวโพด
ไม่รู้อ่ะ
อะไร
ไม่รู้
ไม่ กูไม่รู้แต่กูไม่เห็นคนคนนี้คนเดียว
อะไรข้าวโพดโดนแน่โดนแน่
ข้าวโพดโดนแน่ข้าวโพดโดน แน่
โดนแน่
ข้าวโพดนัวไฟอ่ะ
เอาข้าวโพดไม่
ไม่
เหลือคนนึงกูรู้ กูอีกคนนึงใครกูจะคอยสังเกตแบบใกล้ชิด
ใช่โปเป้เปล่าเอ้ย ไม่นะ ไม่ อยู่ไปแล้วฟังดูแล้ว มีศพปะวะ ไฟดับอีกแล้วไฟดับอีกแล้ว มีคนตายแน่ๆมีคนตายแน่ๆ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
What you say? That you only meant well, well, 'cause you did what you say.
ไอ้เหี้ยฆ่า
มันอุกอาจมาก
เจอตรงไหน
แค่นี้มันอุกอาจมากมันอยู่ใต้ตีนเราอะทุกคนมีคนเข้ามาทีหลัง
เองด้วย
จัดเกลือเหรอ
ไม่โบ๊ทเมื่อกี้ยังยืนอยู่หน้าประตูอยู่พอเข้ามา
จังเกอร์วะ
คือสีฟ้าไปแล้วเว้ย
เราว่า
เอ้า
สีฟ้าไปแล้วจัดเกลือเห็นใครฆ่าไหม
เพราะว่าเรา
ใช่จานเกลือ
เพราะว่า
มันก็มีไอ้
รูปไข่อะบนหัวรูปไข่อะชื่ออะไร
ใจชูใจ
ดูเหมือนว่าร้อนตัวมากตอนแรกตอนต้นเกมเองลองสังเกตว่าจะโบยให้สีฟ้าเว้ย
อ้าวเชียร์แล้วกูเฉย
ไอ้เหี้ยมันแค่
แต่เราไม่ได้เป็นนะ
โอเครู้กันแล้วรู้กันแล้วทุกคน
ไม่ มึงแพ้
รู้กันแล้ว
มึงแพ้แล้วเว้ย
รู้
เนี่ยมึงแพ้แล้วเว้ยมึงแพ้แล้ว
คือไม่ใช่กู
กำ
ไง
โอ้โห
น่าสงสัย
ช่วยขอความเป็นธรรมให้ด้วย แค่นี้ก็ต้องฆ่ากันเนาะ เก๋เคยผมเสร็จหมดละ เป็นผีนี่มันแย่จริงๆเลย แล้วก็โดนเสื้อ โดนเสื้อ โดนเสื้อแล้วโดนเสื้อแล้วโดนเสื้อแล้ว เอ้ยโดนเสื้อโดนเสื้อแน่ ยังวะ ไอต่อไอต่อ ไอ้โบ๊ทไทยโบ๊ทแย่งโบ๊ทตายแน่ เอาแล้วว่ามันจับแยกกันแล้วมันจับแยกกันแล้ว ไอ้โบ๊ทรอปุ่มมันรอปุ่มมันกดไม่ได้มันกดไม่ได้ ชนะแล้วชนะแล้วยี่ impostor ชนะแล้วสัส ไอ้โบ๊ทตายโบ๊ทตาย เสื้อ ไอ้โบ๊ทตายแน่โบ๊ทตายแน่โบ๊ทตายแน่ แล้วว่าแล้วว่า เอ้ยกดว่ะทำเป็นตัวเป็นคนดีว่ะ fuck คนดีไม่ห่างเหินเลยนะเนี่ย แล้วว่ะ ยังไม่มีใครตาย ไอ้บอสกดปุ่มมาวะ เอาเลยโบ Do it Do it blood Do it Do it ระหว่างไฟดับอ่ะ เอสเปิร์มไปดักห้องไฟแน่เลย ไม่ว่ะสเปิร์มไปไหนวะ เอาแล้วว่าแค่ไฟดูดิ impostor จะเล่นยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเสื้อหรือเปล่าโดนเสื้อหรือเปล่า เฮ้ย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  ไอ้โบ๊ทตายโบ๊ทตายแน่โบ๊ทตายแน่ไอ้โบ๊ทตายแน่ไอ้โบ๊ทตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ว่ะเอ้ยจับแยกกันอีกแล้ว กูตามไอ้โบ๊ทอย่างเดียว เอ้ย หรือว่า ชูใจตายไปแล้วเอ้ยชูใจมันตายไปแล้วหนูดู หาดิหาคนแล้วหาคนแล้ว โอ้โหขยันกดกันจริงๆ ไอ้ฝั่งนี้ไม่มีใครมากดเลย แย่แล้วแย่แล้วไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทอ่ะไอ้โบ๊ทอยู่ไหนไอ้โบ๊ทอยู่นี่ ไปเร็วตะโบ๊ท ไอ้โบ๊ท กด ไอ้โบ๊ทไม่กดไอ้โบ๊ทไม่กด เอ้ยเอาแล้วไอ้โบ๊ทตายโบ๊ทตายเสื้อ เฮ้ย
ก็พอจะรู้แหละนะว่า
เฮ้ยหรือว่าเป็นไอ้นี่วะเมื่อกี้เดินสวนกับยูนิคอร์นอยู่อะ
ยูนิคอร์น
เฮ้ย
บ้า
เฮ้ยจริงๆเฮ้ย เพื่อนโบ๊ทเพื่อนต้องไว้ใจกันเพื่อนเว้ย ไม่เราแบบรู้จักมาตั้ง4 ปีเรามาแพ้2 นาทีได้เว้ย
กันเพื่อจะโวยอย่างนี้ได้นะกันเพื่อ
เพื่อนโบ๊ท เพื่อนต้องไว้ใจเพื่อนเว้ย ไม่ เราแบบรู้จักมาตั้ง4 ปีเรามาแพ้2 นาทีได้เว้ย
อย่าบอกนะลุงอะ
โคตรกำหมัดอะ กำหมัดแล้วโบ๊ท
ลาก่อนนะ
โบ๊ท
ไอ้เหี้ย
สุดยอดครับสุดยอดเชื่อมากคุณเชื่อ MVP เกมนี้
อย่าบอกนะลุงอะ
โคตรกำหมัดอะกูกำหมัดแล้วอะโบ๊ทกูกำหมัดแล้วอะ โคตรกำหมัดเลยอะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโบ๊ทไม่รู้ได้ไงเนี่ยโบ๊ท
ไม่รู้เลยอะ
แล้วอยู่ดีจันเกอร์จะมาหาว่าชูใจเป็นเนี่ยไม่ได้นะ
คือจานเกลือ คือจานเกลือ
ลุงทำไมลุงกระทำกับผมแบบนี้
จานเกลือพูดเหมือนจานเกลือโลกอยู่ตลอดเวลาโคตรเหมือนเลย
แล้ว
แม่งดูไม่ออก
ไปแล้ว
คือเมื่อกี้เห็นอะไรเขายูนิคอร์นอะเดินสวนลงไปตอนที่สแกนนิ้วมือไง
ไป
คือมันสมควรที่จะ